ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์วินเทจรุ่นใหญ่ตัวใหญ่ สวยคลาสสิกรับดีรับไวรับชัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ Pioneer ที เอ็กซ์ แปดพันแปด Mark ทู นะครับ Made in Japan ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้จูนรับคลื่นบ้านเราเรียบร้อยแล้ว รับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีปกติทุกอย่างนะครับ มีvolume เร่งลดความแรงด้วย หลอดไฟติดทุกดวงไฟสเตอริโอติดนะครับ มีระบบ muting ตัดเสียงซ่าได้เด็ดขาดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ อายุ สี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่าง ภายในสภาพสวยนะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากๆ แล้วก็เป็นจูนเนอร์ของ Pioneer รุ่นใหญ่ๆของเขาเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ นี่ครับ เครื่องภายในนะครับก็แผงวงจรขนาดใหญ่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างยังเดิมๆทั้งหมดผมแค่จูนรับคลื่นบ้านเราเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยใช้กล่องนะครับ กล่อง front end นี่ผมเปลี่ยนใหม่ทั้งกล่องเลยนะครับ ใช้ front end ของคลื่นบ้านเรานะครับ มาใส่เลยนะครับ ยกของคลื่นญี่ปุ่นออกแล้วเอาของบ้านเราใส่ ก็เลยทำให้การรับนี่เป๊ะเลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ด้านหลังสวยงามครับนะครับ ตัวต่อต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นช่อง fix ตัวนี้ช่องผ่าน variable หน้าเครื่องนะครับ เสาอากาศ เอ เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็ยังรับได้ดีนะครับ หลอดไฟติดทุกดวงนะครับ หลอดไฟเดิมๆของเขาเลยนะครับ เครื่องนี้ ใครอยากได้จูนเนอร์นะครับ ดีๆวินเทจนะครับ รับดีรับไวก็จัดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝาเครื่องแล้วจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ เครื่องใหญ่นะครับ ตัวนี้หนักนะครับ หนักเกือบสิบโลนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบเลยนะครับ
บาทก็ดูแลสุขภาพให้สดชื่นแข็งแรงได้
นี่ครับ
ปานได้เฮียมานกหัวใจ อ่านเก็บได้นำหน้าเซเว่น
นี่ครับเร่งลดเสียงได้นะครับ
บ่ฟังบ่แยงบ่เห็นสู่มือสู่เว้นเที่ยววี่เข้าป่าปานได้
ตัวนี้นะครับ
เป็นความที่คุณนันทพรบรรลือสิทธิ์
เดียว
น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือขวา
น้องสิพาลอยเลียปลาฟังหากแท้สยางอิหยังบ่เกี่ยว
ง
มีแต่เหตุผลสองเรื่องเก่าจบลง
นะโมโพ
ทาง
แขกเรือเต็มบ้านล้วนแต่คนเมาเมา ในฝันสาว
แจ้ง และปฏิบัติ
แต่เธอก็พยายามจะติด เธอจะล้นหัวใจ
คือสิ่งที่รัฐบาลทำมันก็ดีแล้วนะอย่างเช่น
ไอ้นี้แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับช่องรัฐสภานะครับ ก็ลองตัดมิวสิกดูนะครับ
อะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจ
แม้แต่ฝันฉัน
สเตอริโอขึ้นดีครับตัวนี้นะ
ความอ่อนใด
หัวใจ
ในอัน
ลอยเลีย
พระราชพระทัยเป็นอย่างยิ่ง
ที่ว่าคนเป็น
นะครับจนบอกปากต่อปากว่ามีผู้ใดตุ
ฉันต้องทนเจ็บและเหงา
แม่หนูก็เป็นมะเร็ง หลายครั้งที่พยายามจะสอดขึ้นไปเล่น
อันนี้ร้อยเจ็ดนะครับร้อยเจ็ดอุบลนะครับ
จับล้ำหน้าไปครับ
จากกันไปเหมือนใจเมื่อลอย เป็นห่วงคนคอยเฝ้ารับรอความ
เสิร์ฟ
Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า
สามศูนย์หก
หน้าจอมิเคยเป็นอ้อแต่หน้าจอคอ
วะที่เหมาะสมค่ะ
ลอง เอ เอ็ม ดูบ้างนะครับ นี่ครับ เอ เอ็ม นะครับ
สองร้อยยี่สิบแปด ก็เลยโปรดให้
เอ เอ็ม รับปกตินะครับ ใช้ได้นะครับ เอฟ เอ็ม เหมือนเดิมครับตอนนี้
ด้วยความอุ่นใจ คอยดูแลและห่วงใยให้แรงใจ ยามทุกข์มาเยือนบทเพลงรัก
โอเคนะครับ ใครอยากได้จูนเนอร์รุ่นใหญ่ๆนะครับ รับดีรับไวรับชัดก็จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้เอาไปเข้าชุดนะครับกับแอม แปดพันแปด Mark ทู นะครับของ Pioneer นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ